ก็มีของเล่นใหม่อีกแล้วจากเลเซชาที่ส่งมาให้นะคะหลายๆคนอาจจะเห็นบ้างแล้วนะในในแฟนเพจส้มนั่นเองนะคะก็มีของเล่นใหม่อย่างที่จะบอกก็คือนี่เลยเลเซชาพาวเวอร์โฟรมีบวกด้วยพลัสคืออะไรนะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยและกันจากกล่องก็คงดูเหมือน Power f ร l ทั่วไปนะคะแต่ว่า สิ่งที่มันจะเพิ่มเข้ามาเลยเนี่ยอย่างแรกก็คือถ้าดูจากกล่องนะนาโนโทูบารมดินก็คือมีทมูาร์ินด้วยเคลือบตัวแกนนะคะเพื่อไม่ให้ผมโดนความรอนแล้วจะแห้งเสียน,นะคะก็เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าข้างในกล่องมีอะไรบ้างนะอ่าเริ่มอันนี้กันเลยตัวนี้ก็จะเหมือนเดิมเลยนะคะถ้าใครมี power foil อยู่แล้ว อันนี้คือัวเดียวกันนะคะตัวตัวไดอะค่ะก็คือจะเหมือนกันนะก็อุ้ยก็มีตัวแปลงสำหรับยืดผมตรงอันนี้ก็เหมือน power fold เ,เลยตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะมีเหมือนกันแล้วก็อีกสอตัวที่เพิ่มเข้ามา มีอันนี้ด้วยนะคะที่เหมือน power f o l เลยแล้วก็ตัวอีกสองตัวที่เพิ่มเข้ามานะคะก็คือตัวนี้นะอันนี้มันจะเหมือนกันอันเดิมอันนี้คืออันเดิมของ power f o อัน,นี้ตัว power f o l plus นะคะจะสังเกตได้เลยว่าที่แตกต่างตัวรุ่นเดิมเนี่ยมันจะเป็นเหมือนอล,ลูมิเนียม,มสแตนเลสก็ไม่รู้อะนะก็่ะเป็นสีเงเงินไม่มีอะไรเคลือบแต่ว่า ตัวนี้เห็นเป็นสีฟ้าใช่ไหมคะจะคุ้นเลยเหมือนอพวกโปคเคิฟหรืออะไรอย่างเงี้ยเมทูด,ดายก็จะเป็นสีฟ้านี่คือมันจะเคลือบด้วยตัวทัวร์ารีนั่นเองนะคะเคลือบทำไมก็คือเพื่อต้องการให้ผมมันเวลาม้วนเนี่ยมันไม่กินเส้นผมถ้าใครใช้ตัวนี้อยู่อาจจะเจอปัญหาเดียวกันคือมันอาจจะแบบ ตอนที่เรามัวแล้วดึงลงมาอย่างเงี้ยมันจะกินเส้นผมเราได้ง่ายนะคะแต่ตัวนี้จะเข้ามาช่วยในการช่วยให้เราทำบลอนได้ง่ายมากขึ้นผมจะไม่ถูกกินไปนะคะก็ก็จะเป็นอีกอันนึงที่ที่เพิ่มเข้ามานั่นคือตัวโวอตลีนั่นเองที่เคลือบนะคะแล้วก็มีอีกอันนึงค่ะอยู่ไหนเอ่ยที่นี่อ่านี่ก็จะเป็นหนีกขนาดเล็กนะคะนี่จะเป็นแกนม้วนเกลียวเหมือนกันแต่ว่ามันจะไซส์เล็กกว่าเทียบกับนี้นะคะ ความแตกต่างไม่เอ่ยอันนี้มันจะเล็กลงมาประมาณครึ่งหนึ่งได้เลยอ่ะเกลียวที่ออกมามันจะมันจะดูเป็นลอนเล็กมากกว่าสําหรับคนที่ชอบลอนเล็กๆก็ตัวนี้ก็จะเหมาะหรือคนที่ผมสั้นนะคะอาจใช้ตัวนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะคะอาจจะแบบม้วนยาหนึงแต่ก็ใช้อันนี้ก็จะสะดวกมากขึ้นนะคะก็ power o 4 plus ที่เพิ่มเข้ามาก็คือ สองตัวนี้ที่มันเคลือบทูมาลีนนะคะแล้วก็มีหัวแปรงเล็กให้อันนึงนะคะนอกนั้นก็คือจะเหมือนกันหมดเลยถามว่าดีกว่ายังไงก็คืออย่างที่บอกะคะ่ะว่าเนื่องจากมันเคลือบด้วยทูมาลีนเนี่ยมันจะช่วยในการที่เราเออม,ม้วนผมได้ง่ายขึ้นนะคะผมไม่ติดกันไม่พันกันด้วยก็อย่างวันนี้ส้มทำเสร็จแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกทรงหนึ่งโดยที่ส้มจา ได้ม้วนคือด้วยความที่เราผมสไลด์มาส่วนหนึ่งนะคะก็สังเกตว่าด้านนี้เนี่ยต้องม้วนเข้านะคะผมที่สไลด์สั้นสุด้จะม้วนเข้าแล้วก็ผมในส่วนที่ยาวเนี่ยต้องจะม้วนออกเห็นไหมคะจะเป็นการม้วนออกก็เท่านี้เองก็ได้ทรงผมง่ายๆแบบนี้ก็ดูหวานๆไปอีกแบบนึงนะคะแล้วก็เดี๋ยวยังไงเนี่ย จะมาทำให้ดูอีกทีหนึ่งเต็มๆนะคะก็ยังไงฝากติดตามต่อไปด้วยละกันนะคะว่าคลิปหน้าส้มจะพาทำผมทรงนี้ยังไงอุปกรณ์ใช้อะไรบ้างนะคะเดี๋ยวมาดูกันยังไงวันนี้ก็ขอรีวิวเล็กน,น้อยเท่านี้และกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้านะคะรับรองว่ามีเซอร์ไพรส์ปปรแน่นอนคะ่ะยังไงแล้วติดตามนะคะวันนี้บ๊ายบายค่ะ